วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นกรอบทองพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะคราวที่แล้วเนี่ยรีวิวเป็นรีวิวกรอบทองเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่เป็นแกะลายทั้งใบ แต่ใบนี้เนี่ยออกแนวแบบพ่นทรายนะคะ แล้วก็ยกซุ้มแบบนิดๆนิดๆมินิมอลมินิใจนะคะ งานขึ้นเกลียวต่างๆรอบใบนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ที่แตกต่างจากใบที่แล้วนะคะ ก็เลือกได้ตามความชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นงานพ่นทรายเหมือนกัน แล้วก็ขึ้นเกลียวทั้งใบแบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่างานแบบ ท่านไหนชอบดูงานแบบ เรียกว่าอะไรนะ ไม่อยากได้ไม่อยากได้แบบแกะลายก็จะเชียร์มาใบนี้แทนนะคะ ก็เป็นกรอบทองพระขุนแผนพิมพ์เล็กเช่นกันนะคะ นี่งานเกลียวทั้งใบเลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังฝาหลังของเขานะคะ ด้านอันนี้ฝาหน้านะคะ แล้วก็ฝาหลังนะคะ ฝาหลังก็เป็นงานพ่นทราย ทั้งอันเหมือนกันนะคะ ก็เกรดกรุบดีนะคะ ชืบก็เลี่ยมพับหลังได้สบายๆเลยนะคะ หลายๆท่านสอบถามว่าที่พันทิปมีร้านเลี่ยมไหม ที่พันทิปมีร้านเลี่ยมนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยทางร้านของคินฐิติเนี่ยก็จะมีเรียกว่าแนะนำลูกค้าไปที่ช่างที่เราปกติเราจะเลี่ยมด้วยเป็นประจำนั่นเองค่ะ ก็ใช้เวลาเลี่ยมกันน้ำเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานนะคะ ถ้าไม่มีคิวก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงอะไรประมาณนี้ขึ้นอยู่กับวันแล้วขึ้นอยู่กับคิวคิวด้วยนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ใบนี้นะคะกรอบทองใบนี้เนี่ยน้ำหนักนะคะอยู่ที่ หกจุดสามเก้า กรัมนะคะ ก็ทองเน้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาวัดขนาดกันดีกว่านะคะ ว่าเผื่อใส่พระรุ่นอื่นๆได้นะคะ ก็ขนาดของใบนี้นะคะ ความกว้างที่หน้าจอนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เซน แล้วก็ความสูงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เซนนะคะ ที่หน้าจอ แล้วก็ความกว้างตรงด้านในของกรอบทองนะคะ ความกว้างด้านใน อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เซนนะคะ แล้วก็ความสูงด้านในนะคะ อยู่ที่ สองจุดห้า เซนนั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เรียกว่า เลือกได้นะคะว่าจะชอบแบบแกะลายก็เป็นใบก่อนหน้านะคะ ที่คิดรีวิวแล้วก็ซุ้มจะใหญ่ๆหน่อย หรือว่าอยากได้แบบงานพ่นทรายขึ้นเกลียวต่างๆ ก็จะเป็นใบนี้แทนนะคะ เป็นกรอบทองทั้งคู่ น้ำหนักก็ใกล้เคียงกัน ถ้าจะไม่ผิดใบนั้นก็เจ็ดกรัมกว่า ใบนี้ก็หกจุด เอ ใบนี้ก็ หกจุดสามเก้า นะคะ ก็ใกล้เคียงกันนะคะ นี่ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทาง ไลน์ แอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ได้เลยค่ะ ก็ร้านเราอยู่ชั้นสาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางนะคะ เผื่อท่านไหนอยากมาลองตลับ อยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ ก็มีคินฐิติเนี่ย แล้วก็เฮียตีบางปู แล้วก็เฮียคำปากน้ำนะคะ ยินดีให้บริการมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ